I don't know. I do What is that? What is that? Female. Female. Are you need the female for... All? มันมีกลิ่นฉุนเกสรดอกต้นผู้แมลงอื่นจะไม่ชอบแต่ว่าร่วงงวงช้างจะเป็นแมลงที่ชอบตอมเกสรปาล์มแล้วมันจะช่วยในการผสมเกสรถ้าส่วนไหนที่ปาล์มมีผลทลายที่ติดติดผลติดลูกน้อยเนี่ยจะต้องมีเอ่อจะต้องไปหาแมลงเนี่ยมาในที่นี้มาช่วยมาปล่อยในสวนเพื่อการผสมเกสรแล้วปาล์มจะได้มีผลเต็มช่อเต็มทลายตอนนี้ไม่มีโครงมือตอนนี้ยังไม่มีโครงมือเลยอีกแล้วอเกแล้วอเกแล้ว <laughs> a little bit yeah.